นายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวการปรับแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ออกจากภาวะฉุกเฉินวิกฤตรักษาทุกที่หรือยูเซปมาเป็นการรักษาตามสิทธิในระบบหลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคลว่าการออกประกาศเป็นอำนาจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการปลดโควิด -19 ออกจากภาวะฉุกเฉินตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลแต่หากมีการออกประกาศออกมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่รักษาแล้วดังนั้นการใช้คำว่าหมดสิทธิรักษาฟรีจึงไม่ถูกต้องขอยืนยันว่ายังรักษาฟรีและรักษาฟรีทุกโรคไม่เฉพาะแค่โควิด -19
ก็ยืนยันนะครับว่าถ้าผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ยังได้รับการรักษาโดยไม่คิดมูลค่าเพียงแต่ว่าเข้าถ้าหากไม่ได้อยู่ในภาวะฉุกเฉินก็เข้าโรงพยาบาลในระบบปกติซึ่งระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็จะทุกประชาชนทุกคนก็จะมีหน่วยบริการประจำของตนเองอยู่แล้วก็สามารถติดต่อเข้ารับบริการยังหน่วยบริการประจำของท่านได้ครับ
นายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีกล่าวต่อไปว่าประเด็นนี้ต้องทำความเข้าใจหลักของระบบสาธารณสุขของไทยคือเมื่อเจ็บป่วยจะได้รับการรักษาพยาบาลตามสิทธิที่ตัวเองมีเช่นสิทธิสวัสดิการข้าราชการสิทธิประกันสังคมสิทธิบัตรทองและอื่นๆและหากมีอาการฉุกเฉินผู้ป่วยสามารถเข้ารับบริการในหน่วยบริการที่ใกล้บ้านที่สุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะสังกัดรัฐหรือเอกชนซึ่งกรณีของโรคโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 กระทรวงสาธารณสุขประกาศว่าการป่วยเป็นโรคโควิด -19 ถือเป็นเหตุฉุกเฉินเนื่องจากในช่วงแรกจนถึงช่วงของการระบาดสายพันธุ์เดลต้ามีความกังวลว่าเมื่อป่วยแล้วเชื้อจะลงปอดต้องใส่เครื่องช่วยหายใจจึงต้องประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินเพื่อให้รีบนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุดอย่างไรก็ตามขณะนี้สายพันธุ์หลักที่ระบาดคือสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งผู้ป่วยร้อยละ 80-90 แทบไม่มีอาการสามารถรักษาตัวที่บ้านด้วยระบบ Home Isolation ได้หรือมีเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลได้จึงไม่ได้อยู่ในภาวะฉุกเฉินไม่มีเหตุต้องรีบเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดดังนั้นหากมีการประกาศให้โรคนี้ไม่เป็นภาวะฉุกเฉินผู้ป่วยก็สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ตามระบบปกติเช่นหากใช้สิทธิบัตรทองจะมีหน่วยบริการประจำที่ลงทะเบียนไว้ผู้ป่วยสามารถไปรับบริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหรือหากเข้าระบบการดูแลแบบ Home Isolation สปสช.ก็ดูแลค่าใช้จ่ายให้เหมือนเดิม นฤมล อุดมพร รายงาน